สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะจากช่อง min story ค่ะ วันนี้นะพี่มินมาในหัวข้อสิ่งที่ต้องทำตอนแม่แฮมใกล้คลอด ก็คือใกล้คลอดคือพี่มินเคยบอกไปแล้วระยะเวลาของแต่ละสายพันธุ์ในการตั้งท้อง ใกล้คลอดแล้วกำลังจะได้เห็นหลานๆลูกๆแฮมน่ารักน่ารักแล้ว เราต้องมาเตรียมอีกนะคะ เมื่อ จะเกิดมา ข้อแรก ให้เอาจักรหรือของเล่นออกทันทีเมื่อรู้ว่าแม่แฮมท้อง เพราะอะไร เพราะว่าแม่แฮมไปวิ่งจักรวิ่งมากเกินไปอาจแท้งลูก อาจแท้งลูกออกมาเด็กๆตาย ก็คือเป็นอันตรายเหมือนกันนะ หรือ เวลาที่เด็กๆเกิดออกมาแล้ว แม่แฮมเขาเกิดคึกอยากจะขึ้นไปวิ่งจักร แล้วเด็กๆกำลังดูดนมอยู่ ก็กลายเป็นว่าห้อยกันตรงไปอยู่บนจักร พออยู่บนจักรปุ๊บ แม่แฮมปั่น เด็กๆอาจจะกระเด็นลงมาจากจักรทำให้เกิดอันตราย เอาทรายห้องน้ำออกนะ เพราะในทรายเนี่ยมันเป็น มันสามารถดูดผิวหนังอ่ะ เพราะลูกแฮมที่เพิ่งเกิดมายังไม่มีขนใช่ไหม จะมีแต่หนังๆเหี่ยวๆใช่ไหม ทรายมันอาจจะไปติดตัวลูกแฮม หรือไปทำให้ลูกแฮมเกิดเป็นแผลอักเสบผิวหนังอะไรประมาณนี้ ก็แนะนำว่าให้เอาออกไปก่อนนะ จะใส่ได้เมื่อไหร่ ใส่ได้จะจะใส่ได้ก็ต่อเมื่อลูกแฮมเริ่มมีขนแล้วนะคะ แฮมมีขนเต็มตัวเมื่อไหร่ แล้วก็สามารถเอาทรายห้องน้ำกลับมาให้แม่แฮมไว้เข้าห้องน้ำได้เหมือนเดิม ข้อสามค่ะ ข้อสุดท้าย เพิ่มวัสดุรองกรงให้มากขึ้น เพิ่มทิชชู่ เพิ่มเคที่ทิชชู่ เพิ่มขี้เลื่อย เพิ่มก้านปอ เพิ่มให้ปริมาณที่เยอะขึ้น เพื่อให้แม่แฮมสามารถทำรัง เด็กๆทำรังให้เด็กๆเข้ามาอยู่ เข้ามารวมตัวกันอยู่ในรังว่าถึงว่าช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวฝนตกอะไรอย่างเงี้ย ก็แฮมเขาก็จะกกลูกๆไว้ในความอบอุ่นได้นะคะ โอเคค่ะ หมดไปแล้วสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมตอนแม่แฮมใกล้คลอดนะ ลองเอาไปปรับใช้เทคนิคกันดูนะคะ เพราะว่าเวลาแม่แฮมคลอดเนี่ย มันมีอะไรหลายๆอย่างเลยที่เราต้องดูแลนะคะ โอเคค่ะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับ หรืออยากให้พี่มาถามตอบเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วพี่มินจะอธิบายทุกคำถามทุกคำตอบเลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่มินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ